สวัสดีครับ ช่างปานกนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ส่งงานสองใบนะครับ จังหวัดสุพรรณ สุพรรณบุรีนะครับ ท่านผู้ใหญ่อนิรุทธนะครับ สั่งไปประมาณสักสิบกว่าใบแล้วล่ะครับ นี่นะครับ ใบนี้ ส่งพร้อมหัวกงด้วยนะครับ สั่งมาเอาหัวกงด้วยนะครับ พร้อมหัวกง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ พร้อมหัวแบบนี้นะครับ เป็นตะขอสแตนเลสนะครับ ตะขอสแตนเลสอย่างนี้นะครับ ตกแต่งด้วยไม้จริงนะครับ ไม้เนื้อสวยๆนะครับ แดงๆนะครับ สองใบนะครับ วันนี้ส่งงานสองใบครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ